That's good. That's good.
อ่าสวัสดีทุกคนด้วยนะครับนะวันนี้ อยู่กับเกม FIFA Online สาม นะครับผมนะวันนี้เราจะมาตีบวกแปดกัน ขึ้นบวกแปดเลยนะครับผม โดยเราจะตีนักเตะคนนี้นี่ ใครก็ไม่รู้นะ แม่งขึ้นเจ็ดเฉยๆก็หกหนึ่งแม่งเป็นเจ็ดไง เลยจัดซะหน่อยบวกแปดนะถ้าติดก็ ตัวแรกในชีวิตนะครับนะ <coughs> เอาไงเดียวเลยอ่ะ เอาเลยกัน ดูราคาด้วย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเราลองใช้ดูไหมแบบสูตรเปลี่ยนเป็น เค จี อะไรอย่างงี้เผื่อเผื่อใช้ได้ เผื่อใช้ได้ นี่เอาละ เป็น เค จี ละเอาละครับ เอาละครับ ชนกี่ทีดีครับ ตัวแปดแปดที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแล้วกดอัปเกรดครับผม ไปแล้วครับเจ็ดสามเจ็ดสามยังไงครับ เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับ แสงมันจ้าซะเหลือเกิน แสงสีทองอาราม ไม่กอด ไม่ไหวครับหัวร้อนครับลาลาน่า กดแม่งอีกตวง เฮ้ยเออแตกหมดเลย โอ้ย โอ้ยชิบหายแล้ว ตายครับลาลาน่าก็ไปครับ โอ้โห นะครับสมัยนี้ลำลาไปด้วยบวกศูนย์ตัวนี้นะครับซีโอเกนให้ดี เอ้ยตายตายตาย ปลดแม่มเลย ปลดปลดนี่ เออหน้าไว้ก่อนนะต้องใช้นะ โอเคครับวันนี้ไม่มีอะไรคลิปสั้นๆมาตีบวกกันเฉยๆหนุกนานหนุกนาน เจอกันคลิปต่อไปครับผม